ผ่าต้อกระจกมาแล้วตาห้ามโดนน้ำถึงเมื่อไหร่นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาในการรอให้แผลปิดสนิทนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ถ้าจากคำแนะนำของหมอก็เอาให้ชัวร์ๆเลยก็คือ สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนนะคะ ทีเนี้ยในช่วง หนึ่ง เดือนเนี้ยเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงการล้างหน้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้น้ำมาเข้าตาได้โดยตรงเลย อย่างที่สองก็คือห้ามสระผมเองค่ะ จะต้องไปสระที่ร้านหรือว่าให้ญาติช่วยสระให้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือห้ามว่ายน้ำค่ะ ทั้งสามอย่างเนี้ยที่หมอพูดมาเนี่ย ถ้าน้ำเข้าตาเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่สะอาดนะคะ มันก็จะส่งผลเสียอาจจะทำให้เราอะติดเชื้อในลูกตาได้นะคะ ทีนี้แล้วเราจะทำความสะอาดใบหน้าแล้วก็ดวงตายังไง ระหว่างที่รอหนึ่งเดือนนี้นะคะ คำตอบก็คือว่าเราควรจะใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆนะคะ เช็ดหน้ารอบๆ เว้นที่ดวงตาไว้ก่อนค่ะ ส่วนตรงดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างที่ผ่าหรือไม่ได้ผ่าเราทำเหมือนกันค่ะ ก็คือใช้เป็นตัวสำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือค่ะ แล้วก็เช็ดที่บริเวณดวงตาจากหัวไปหางตานะคะ เช้าเย็นค่ะ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็พวกขี้ตาออกด้วยนะคะ อันต่อมาสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรใส่แว่นป้องกันด้วยค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะดูแลอย่างดีแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าฝุ่นละอองหรือว่าน้ำที่สกปรกเช่นน้ำฝนเนี่ยมันอาจจะกระเด็นโดนตาเราเมื่อไหร่ งั้นใส่แว่นป้องกันจะเป็นแว่นกันแดดหรือแว่นสายตาอันเนี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วเมื่อพ้นครบหนึ่งเดือนไปแล้วอะค่ะ ถึงจะสามารถที่จะอาบน้ำว่ายน้ำหรือว่าล้างหน้าได้ตามปกตินะคะ และถ้าเกิดว่าคุณมีอาการอะไรที่มันไม่ปกติหรือว่าไม่สบายใจอะค่ะ ในช่วงหนึ่งเดือนนี้คุณก็สามารถที่จะมาพบจักษุแพทย์นะคะ เพื่อให้เขาตรวจให้ความมั่นใจกับเราค่ะว่าการผ่าตัดของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ